เจ้าขุน เจ้าขุนขอดตอนนี้เขาได้ปลอมตัวนะครับแต่งตัวเดินทางเข้ากรุงเทพครับนี่โอ้โห
ละเลอละเลอมองหน้า หลัง ทุเรศทุรัง รุ่มรำ เมืองกรุงรุ่งเรืองเหลืองรามผู้คนล้นหลาม มากล้น
โอ้โห
แค่ข้ามถนน ตอนแดดร้อน
มึงกล้าโชว์ขนหน้าแข้ง
ก็ถูกจราจรขับไล่
โอ้โหมีคนจำมึงได้ด้วย
บอกให้ข้ามทางม้าลายสิเรา แล้วไอ้ม้าลายอยู่ไหน กันเล่า
อยู่แอฟริกา
ตามหามา จนเราเหงื่อหล่น
โอ้
คนรับตังค์ด้วย
ด้วยควา
คน
มเซ่อซ่า
แต่งตัว
ในพาเศร้า เดินไปชนสาวแก้มใส
ตัว
แม่สาวดาสา ตวาดใส บอกโอเวอร์ใส เตะซน โอ้แม่ตาคม ด่าผม ไอ้ควายมองเดิน ไม่คล้ายเหมือนคน
เบล เบล
ยังจำได้ ขอบคุณครับ ครับ เต๋าเต๋ารับตังค์ด้วยเต๋าเต๋า
อ่ะ
ขอบคุณครับ แต่งตัวแต่ละคนแต่งอะไรกันวะ
เอาไว้ทางนี้แป๊บ
แต่งตัวให้มันดีๆหน่อยเรียบร้อยหน่อยเข้ากรุงเทพคนในกรุงอะมาแต่งตัวไม่มีสกุลพวกมึงอะ แต่งบ้าแต่งบอเลย
มึงต้องอยู่ในป่าแล้วแหละอย่างเงี้ย ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณนะครับสับล้อเดินทางครับ
โอ้โห
แต่งตัวเหมือนปลาจองมองมอง
นี่ไอ้คนในรูปกูใครหรอวะ
นี่มึงอย่าไปเทียบให้มันเสีย รูปเขาเลย
มาดิ
เนี่ย แต่ฉากซีดหมด
เฮ้ยเพื่อนตกลงมึงจะเป็นหัวหน้าลูกเสือหรืออะไรแน่ มึง ทำไมมึงกล้าโชว์ขนหน้าแข้งวะ
ยังเก็บตังค์ซื้อกางเกงไม่ได้
อ๋อ
ตอนบวช
เลยเอามาครึ่งตัวก่อน
ให้มันโกนด้วยนะโกนให้หมดอย่าให้เหลือนะ
โอ้โหโกนหมดโอ้โหอนาจาร
มาเป็นทรง เฮ้ยขอดเราแต่งตัวดีเอ้ย
อันนี้นะ
กูขอด
ห่วย
ขวดไป
เรียกชื่อตัวเองทำไม
ไอ้นี่ไอ้ขอดแต่งตัวดีไงขุน
แต่งตัวอะไรเนี่ย
นี่ไงครับเอาแต่งตัวเข้ากรุงเทพไง
เหรอ
ใจใหม่เว้ย
นี่
เออ
เออ
เนี่ยชุด
กินคนปะเนี่ยแต่งตัว
คน รูปร่างเหมือนพระเวสสันดรไม่กูอ่ะ
อ๋อ
แต่จะแลกขอตังค์
ไม่พระเวสสันดานจริงมึงเนี่ย
ไอ้นี่มันถึงไหนกันแล้วเนี่ยขอด
กรุงเทพหมอชิด
กรุงเทพหมอชิด
หมอชิด
ไม่มีอนุสาวรีย์แล้วเขาไม่ลงสาวรีย์กันแล้วลงหมอชิดหมด
ใช่ใช่หมอชิด
แล้ว ต้องไปไหนต่อเนี่ย
อ๋อ นั่นน่ะสิ
น้ำค้างอยู่ไหนก็ไม่รู้เออนะไปขายหมูได้เท่าไหร่นะ
น้ำ แล้วมาซะจุดหมายรู้ว่าแค่ลงหมอชิดแค่นั้นเอง
ไปขายหมู ขายหมูได้500
500
500
แล้วค่ารถเท่าไหร่นะ
ค่ารถคนละ50 3 คน150
150ก็ต้องเหลือ350
โอ้
เฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ไป
ยังไม่ได้กินข้าว
กินข้าวเอาไป
อะไรไม่ต้องไป
เอา
ไปเลย
ทำไมไม่ต้องไป
ไม่มีตังค์แล้ว
ทำไมไม่มีตังค์เลยเหลือตั้ง350
ไม่เหลือหรอก
ค่ารถคนละ50 บาท
ก็ไม่เหลือเอา
150เหลือ350มึงไปทำอะไร
ไม่เหลือกู
ทำไม
ให้ติ๊บกระเป๋ารถเมล์ไปหมดแล้ว
โอ้โหหน้ามืดเดี๋ยวเฟี้ยงเลย
มา
มึงให้เยอะจัง
มึงเข้ากรุงเทพเดี๋ยวเขาหามึงเป็นบ้านนอกทำไงอะตังค์เหลือก็ให้ติ๊บไง
มึงก็ให้20 บาทก็พอแล้ว
ให้น้อยเดี๋ยวเขาว่าเราบ้านนอกอะ
ไม่มี จะชวนไปกินสตาร์บัคซะหน่อย
โอ้โห
ใส่สูท
กินลูก
เป็นเวลาเดียวที่น้ำค้างนะครับ
กินสตาร์วอลนะ
ตังค์หมดแล้ว
ได้นั่งรถผ่านมาทางด้านนี้
มันหนัง
ไปแล้ว ขับรถภาษาอะไรเนี่ยไปกับขี่สอบหรือเปล่า รถกูจะไปรอดไหมเนี่ยมาดิ
อีค้างก็ไม่เจอเนี่ยกูอยากกลับบ้านเนี่ย หิวก็หิว
โอ้โหแม่งเสือหมอบด้วย แทนเสือหมอบ
แล้วกูไม่เคยคิดเลย
ว่า
ว่าคนกรุงเทพจะแต่งเหมือนกูอ่ะ กูไม่เคยคิดหรอก
เรามาอยู่เผ่าพระ
แล้วก็ว่ากูบ้านนอกมันก็แต่งเหมือนกันทุกคนน่ะ
เฮ้ย ในกูแน่มีเสือสมิงเนี่ย
กูก็ยังงงเหมือนกันว่าสถาบันไหนเขากล้าให้รับปริญญา
เฮ้ยกูอยากดูดวงว่ะ
ทำกันอย่างเงี้ย
ใครดูดวงไม่ใช่หมอ24
อยาก
เฮ้ยค้างนี่ว่ะ
เฮ้ยหางเหรอวะ
เฮ้ยน้ำค้าง
หางเหรอวะน่ะ
เฮ้ยค้างนี่ว่ะ
หาง
เฮ้ยเฮ้ยคนระวังรถ
เลย โอ้โหมึงขับรถมาแล้วก่อนเลยมึงเนี่ย นั่งรถจะเฟี้ยงหน้าแม่งเลย
เฮ้ยกับโดนรถชน
ดูไม่ขับรถโอ้โหไม่ได้ดูคนเลย
ระวัง ไอ้คนขนหน้าแข้งอยู่เปล่า อยู่สาวให้
ติดไปกับล้อรถ
ฟังนี้ไม่ค่อยเหลือไปกลัวใส่หมวกดีกว่า
ทำไม
เฮ้ยอย่าถอดแล้วใส่หมวก
ผมก็โอเค
โอ้โห
ใส่หมวกเชื่อกู
มึงใส่หมวกเหรอ เออใส่หมวกใส่หมวก ดี
ไม่จะถอดนะ
โอ้โห ถ้ามึงถอดเดี๋ยวกูไม่ตลก
กูยัง
ขำอย่าขำมึง
เฮ้ยค้างไปแล้วเนี่ย
อ้าวโอ้โหดูมันขับซะเร็วเลย
เฮ้ย แล้วเอาไงเนี่ยตังค์ไม่มีแล้ว
โอ้แท็กซี่ไปแล้วเอ้ย
แท็กซี่
แท็กซี่
ไปขึ้นแท็กซี่
พี่
ไป
แจกตังค์ซื้อบุหรี่หน่อยดิ
เอ๊ะ อันนี้ก็โดนเขาต่อยหรอก
ไปตามน้ำค้าง
เอาไป
เฮ้ยไม่มีตังค์แล้ว
พี่ เฮ้ยทางนู้นมีฮอนด้าอยู่
ฮอนด้า
ฮอนด้า
อิงอะไรวะ
อิงกับเสาไฟฟ้าเนี่ย
มันมีที่ไหนแล้วรุ่นเนี้ยไอ้บ้า ไปเร็วเร็วเร็ว แขนเหมือนที่ค้างเปล่า ทำอะไรอ่ะ
นี่การตั้งคู่ไงคือรถมอเตอร์ไซค์ก่อนเร็ว
อ๋อขาตั้ง โอ้เร็วเร็วตามค้าง อ๋อมา โอ้ โอ้
นั่งได้ป่ะน่ะนั่งได้เปล่า
เออขยับไป
เดินไปนิดนึง ไปข้างหน้าหน่อยกูจะตกอยู่แล้วเนี่ย
รู้แล้วนะโอ้ยสัมผัสได้
นิดนึง เหลือให้กูนั่งนิดเดียวเอง
ไปเพื่อน
เปิด
ไปดันไปอีกที่เพื่อนจะล่วงเนี่ย
เออ
โดน
อีกนิดนึง
ดันไปอีก
โอ้
ไป
คนขอด
ฮะ ว่า
โอ้ยเราจะนั่งอ่านไม่ติดแล้วเนี่ย
ขยับไปหน่อย
อาจจะไปถอยหลังไป
โอ้
ให้มันนั่งกัน3 คน
สัมผัสได้ทุกคนเลย
พร้อมใช่ไหมจะสตาร์ทรถแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้คอ
อะไรแล้วเดี๋ยวล่วง
ไอ้คอ
มึงเป็นอะไรแล้วเนี่ย
ไอ้จิ๋ว
ล่วง
ไอ้คอ
ไอ้พันนอกเอ้ย
ไอ้คอ
เดี๋ยวมึงล่วงไปทำไงเล่า
ไอ้กางเกงกูไม่มีหูลูก
มึงเป็นอะไรเดี๋ยวล่วงเนี่ย
ไอ้คอไอ้จังไร
มึงจะทำอะไรวะ
กูจะสตาร์ทรถ
ก็สตาร์ทไปสิกูกันมึงล่วงเนี่ย
กูจะอย่างเงี้ยขาเนี่ย
กูรู้ไง
มึงอย่าจับดิเดี๋ยวหัวเทียนบอด โอ
โอ้
้
ไอ้ ขุน ขยับสายไฟหลังรถเลยเว้ย
ไปไหนวะ
สัมผัสได้ทุกคนเลย ดึงขึ้น
เงี้ย
ดึงขึ้นหน่อย
จะดึงจ้า เผื่อคนมีกล้องถ่ายไปนะเกีย เดี๋ยวเอากูไปลงเว็บโป้ เงี้ย เงี้ย เงี้ย
เดี๋ยว มอไซค์ที่ไหนดังเงี้ยเงี้ยเงี้ยนะ ว่าดังแปลกนะ
มาจากนู่นเลย เชียงกง
อ๋อเชียงกงโอ้เครื่อง
เฮ้ยขนก่อนนะอีกข้างมาด้วย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายสิซ้าย ตรง เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
ไม่บอกกูอ่ะ
หลบกิ่งไม้
อุ้ยไม่มีกิ่งไม้ด้วย
ชนป้อง
เอาเว้ย
เก่งไผ่
ไม่มีกิ่งไผ่ด้วย
กินสนอ
หัวแทบหลุด
กินอำเภอ
กิ่งอำเภอหลบหาพ่อมึงเหรอ
เสือหาแม่ง
ไม่มีกิ่งอำเภอ
ไป
ไปให้ขุนก่อนแน่ๆขึ้นสะพานเว้ย
ขึ้นสะพานให้พวกเราก่อนดีๆขึ้นสะพานอ๋อ อ๋อ อ๋อ ลง
สะพานสูงยัง
ลงอย่าดึงที่จมูก
พระรามเก้า เออค่อยๆลงค่อยๆลง
ลงอ๋อจะโกนหัว
ก็ลงอ่ะมันต่ำอ่ะ
โอ้ตีนสะพานมีหลุมนี่
โอ้ยไม่หลง
ที่ผ่านล้อดุ้งแล้วมั้ง
ค่อยๆขับเพื่อนเลย
โอ้ยทางลูกหลังเว้ย
โอ้ยทางลูกหลัง
โอ้ยโอ้ยจุกโอ้เราขับลุยไปเนาะ
โอ้ยมึงเบาๆหน่อยดิ
แหลมเจ็บเนี่ย
ไม่ไหวว่าจุกกับเพื่อนเลย
ลูกหลังอีกแล้ว
โอ้ยทางเรียบแล้ว ทางเรียบแล้ว
ไม่บอก
ติดลมไม่บอกแม่เพลินเลย
โอ้ลูกระนาด
โอ้โหลูกนะ
ลูกระนาดเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวรถล้ม เดี๋ยวรถล้ม
โอ้ย โอ้
ไอ้บ้า
ย
เครื่องอะไรละดังโอ้ยเนี่ย
รถมันอืด
มึงก็ค่อยเร่งดิอย่าไปบิดสิอะไร อะไรอ่ะ
เรา
ฮะ
อีกครั้งมันไปสักไกลแล้ว
ก็มึงไปผ่อนทำไมแล้วทำไงที่ได้จะตามทันไหมหรอ
กลับดีกว่า
มึงจะกลับไปทำไมเรา
หาลูกหลานนะ
ไม่หาแล้วมึงจะหาทำไม
เอากูชอบเล่นดนตรีไทย จะไปหาลูกหลานนะเนี่ย
อ๋อ
เออ
ไปดักรอยครั้ง
ไป
ไปเพื่อน
ไปเว้ย โอ้ลูกหลานนะไงลูกหลานนะ
โอ๊ยเจ็บไปหมดแล้ว เป็นอะไรเนี่ย
โซ่มาไปดี
เอาไงดีเพื่อน
อ้าวโอ้โหไอ้คน
ฮะ
กอด
ว่า
กูว่าเราเล่นกันอย่างเงี้ยมันจังไรนะ
แล้วทำไงอะ
มันดูไม่ดีพอดีว่าข้างหน้าน่ะมันเหลือทางลูกลังอีก
มีอีกเหรอ
เราก็ไม่ต้องไปแหลมเราค่อยๆหยอด
ค่อยๆหยอด
จะได้ดูไม่น่ากิน
ละรักษาภาพพจน์หัวหน้าด้วย
เข้ามาใกล้ๆ
โอ้โห มันให้มันอยู่ห่างก็ดีแล้วมึง
ไปค่อยๆหยอดทางลูกลัง
ค่อยๆหยอดเพื่อน ค่อยๆไป เดี๋ยวล่วงขยับอย่าห่างสิ ไปเพื่อนชัดๆช้าๆค่อยๆไปเหลืออีกสองลูก อะไรนะ มึงเป็นอะไรเนี่ย
อย่าทิ้งแม่นะ
ไปแม่ไหนแล้ว
ตามพี่ข้างไอ้ข้าง
ไป
และแล้วทั้งสามก็รีบออกเดินทางครับหวังไปทำ